เด้อ ผู้กองเซียนเพิ่นมาตีเขาแล้วครับ พี่น้องเอ้ยคือสิได้หลายที่ดอกปีนี่ บ่จ้างผู้ใดบ่บอกผู้ใดเรามาลอยตีผู้เดียวนี่ล่ะ ย่านหมูมาขอเขาไปกิน เป็นจังไดทางละเอียดคัน แรงบ่คันบ่มีเขาก็มาพี่เด้อ บ่อึด พี่นาก็สิส่งออกนอกอยู่ดอกคิดว่า มีผู้มาติดต่อไปแล้ว ลงสีใหญ่มาติดต่อ แล้ว พี่น้องบ้านเฮาผู้ใดว่ามีข้าว น้ำกินก็มา เยี่ยมมายามได้เด้อครับเด้อ ผู้อึดเขา ทำสิกินนี่ ปลาอยู่ในหนองก็บ่อึด พูนข้าง มองสีเขาข้างๆนี่ก็เป็นหนองปลา ทางพูนก็เป็นคอกเป็ดคอกไก่แต่ว่าเป็ดไก่บ่ยังหรอกละ เหลือแต่คอก ขาย